จานที่พี่พูดมาเนี่ยมันน่าสนใจทำความสะอาดได้แต่พี่บอกว่าที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล้างผัก
ครับ
ล้างผลไม้นี่มันยังไงฮะ
เพราะว่าปัจจุบันนะครับในการบริโภคผักผลไม้ของเราเนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับ
ผักผลไม้ของเราเนี่ยมันจะมียาฆ่าแมลงเยอะ
อืม
นะครับเราก็อยากจะได้รับประทานผักและผลไม้เพราะจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน
ครับ
นะแต่ทีนี้เมื่อเรารับสารอาหารครบถ้วนที่แถมมาด้วยคือยาฆ่าแมลง
อืม
นะ ทีนี้เราจะเอา1กะละมังนะครับ
ครับ
ใช้น้ำยาล้างผัก
ก็คือน้ำยาล้างจานของเรานี่แหละ
ใช้น้ำยาล้างจานนี่แหละครับหยดลงไป สัก2หยด
นิดเดียว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็
ครับ
ทำละลายก่อน
ครับ มันจะมีฟองเล็กน้อย
มีฟองเล็กน้อยนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เอาผักที่เราเตรียมมานะครับ
ครับ
ถ้าเป็นผลไม้ก็ได้นะครับ มันค่อนข้างจะเหี่ยว
ครับ ผักชี
ค่อนข้างเหี่ยวนะครับ
ครับ
เราก็จะเอา ผักนะครับแบ่งไป
ทำไงฮะ
กะละมังละต้น
กะละมังละต้น
นะครับ
เอาต้นนี้ใส่ของกิฟฟารีนลงไป
ครับ
นะครับ ปึ๊บ ใส่ลงไปทั้งต้นเลยหรือเปล่าฮะ
ใส่ ครับ
โอเค
ใส่ลงไป
ครับ
แช่ลงไปเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
อันนี้ก็แช่ลงไป
แช่ลงไปนะฮะ
ครับ
ผักคะน้านะครับ
ครับ
ผักคะน้าให้สังเกตนะครับมันจะมีสารขาวๆเคลือบอยู่กับใบเห็นชัดเจนเลย
เป็นฝ้าๆครับ
นะฮะ เราก็แช่ลงไป ทีนี้
ครับ ทิ้งไว้นานแค่ไหนฮะ
การ ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ มาดูว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า
แล้วโดยส่วนใหญ่พอผ่านไป 3-5 นาทีได้ไงฮะผักมัน
ผักก็จะ
สดขึ้น
สดขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็สารขาวๆต่างๆที่ติดอยู่กับใบผัก
ก็จะออก
ครับจะทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นว่าสารที่เป็นพวกยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีที่ติดอยู่กับใบผักนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะหายไปด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นเทคนิคในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ได้มีโอกาสสาธิตเนี่ยก็จะทำให้เราปิดการขายได้ดีนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงแต่ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวผักชีเนี่ยเวลาโดนตัว น้ำยาที่เราเอาไปล้างเนี่ยนะฮะผักผลไม้เนี่ยมันก็จะมีความสดขึ้นนะครับมันจะดูมันมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วย
ครับเวลาเราหักมันก็จะดังป๊อกนะฮะ
ครับ อันนี้เราต้องแช่ไปก่อน
ครับแช่ไปก่อนแต่ว่าประมาณนี้ก็พอได้แล้วนะครับ
ครับครับ
ยกตัวอย่าง ผักคะน้า
ครับ
เมื่อกี้คราบขาวๆจะเยอะมากเลยแต่ตอนนี้คราบขาวๆก็จะหายไปนะครับ
ครับ
แล้วผักตรงเนี้ย เมื่อกี้มันสลบแต่พอเราหักเปาะเลย เหมือนเราเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลย
ครับ
นะฮะ
คือมันก็จะทำความสะอาดได้ดีกว่าใช้น้ำเปล่าทั่วไปเพราะอย่างนี้มันก็ยังมีฝ้าขาวๆ
ครับ
เกาะอยู่เหมือนกัน
ครับผม